สวัสดีครับ ผม Supoet Srinutapong นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของการสร้างห้องเรียนออนไลน์ หรือว่านัดประชุมออนไลน์นะครับ แบบรวดเร็วง่ายๆนะครับ โดยใช้ Microsoft Teams นะครับผม เรามาดูวิธีการทำกันครับ วิธีการทำนะครับก็คือไปที่ Teams นะฮะคลิกที่ตรง Calendar นะครับผม Calendar ก็จะมีคำว่าตัว Meet Now นะครับ เราคลิกตัว Meet Now นะครับเขาก็จะถามว่าขออนุญาตใช้ไมโครโฟนครับกับใช้ตัวกล้องนะครับ ก็กด allow นะฮะอนุญาตนะครับ พอกดแล้วนะฮะเขาก็จะเปิดกล้องขึ้นมานะครับผม เราก็จะทำการเช็คได้ว่ากล้องเป็นยังไงนะครับ ปกติการเข้า meeting ส่วนใหญ่ก็ควรจะปิดกล้องนะครับผม แล้วก็ปิดไมโครโฟนนะฮะอันนี้เราทำให้ชินไว้นะครับผมก็คือเปิดเมื่อจะพูดเท่านั้นนะครับ ตรงตั้งชื่อข้างบนนะครับ คือตั้งชื่อห้องประชุมหรือห้องเรียนนะฮะว่าเราจะเรียนนะฮะวิชาอะไรนะครับ หรือว่าประชุมวันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปให้ว่าเรียนออนไลน์กับครูสุพจน์อย่างนี้นะครับ แล้วกด join now นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บนะฮะเขาก็จะทำการเชื่อมโยงเข้าไปนะครับ นี่คือการสร้างห้องขึ้นมาเฉยๆนะครับ ทางขวามือเนี่ยครับเราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์รูปคล้ายๆกับเป็นตัวลิงก์หรือตัวโซ่นะครับ ให้เราไปคลิกนะฮะตรงคำว่าเนี่ยฮะตรงโซ่เนี่ยจะขึ้นว่า copy join link นะครับ พอคลิกแล้วบอกจะ copy to clipboard เรียบร้อยแล้วนะที่ copy เสร็จแล้วนะครับผม เราไปที่ครับตรงกล่องแชทนะฮะเครื่องมือไอคอนที่เป็นรูปกล่องข้อความนะครับ พอเราคลิกไปปุ๊บเนี่ยด้านขวามือก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าตาของช่องแชทขึ้นมานะครับ เราคลิกนะฮะขึ้นเป็นช่องแชทขึ้นมานะครับ พอเป็นช่องแชทแล้วเนี่ยครับข้างล่างนะครับ เราก็คลิกขวาครับวางนะฮะเพจเลยนะครับ ก็จะได้เป็นตัวคำว่า join Microsoft Teams Meeting นะฮะเรากดส่งมาก็ได้นะครับผมเนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็น URL link นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ copy link นะฮะนี่ฮะ copy link นะครับ copy link เราได้ลิงก์แล้วเนี่ยเราจะโพสต์ที่ไหนก็ได้ครับผมโพสต์ในไลน์กลุ่ม Facebook โพสต์ในไหนก็ได้ฮะหรือในนี้เราโพสต์มาก่อนให้ดูนะครับนะฮะเป็นลิงก์เนี้ยครับผมยาวๆนะฮะแต่ว่าโพสต์ที่ไหนก็ได้นะครับ คนคลิกเข้ามาก็จะมาประชุมร่วมกันที่นี่นะครับ สมมติประชุมเสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะระหว่างประชุมเนี่ยเราก็แชทกันได้นะครับตรงช่องแชทเนี่ยเขาจะเก็บประวัติด้วยนะครับว่า ส่งการบ้านหรือว่าแนบไฟล์นะครับ ส่งอีโมจิคอนเนี่ยคุยได้หมดฮะเสร็จแล้วก็ปิดนะฮะวางหูไป สิ่งที่เรากลับมาได้ทีหลังครับผมมันจะอยู่ที่แถบเครื่องมือแชทครับผมนะฮะเวลาขั้นกลับมาทีหลังหรือว่าเรานัดคุยกันครั้งต่อไปสัปดาห์หน้า หรือว่าเรียนครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่ต้องมาสร้างลิงก์ใหม่แล้วครับผมสร้างครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เราไปคลิกที่ตรงเข้าแชทก็จะเจอชื่อห้องเรียนเรานะครับ คลิกชื่อห้องเรียนปุ๊บเนี่ยประวัติการแชทอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเรียนใหม่ครั้งหน้าก็กดคำว่าจอยนะฮะทุกคนก็เข้ามานัดเวลากันมาเจอกันที่จอย หรือว่าเข้ามาคุยเนี่ยนัดหมายคุยกันส่งการบ้านก็จะมีคำว่าไฟล์มีอะไรต่างๆเนี่ย ครบ เหมือนกับเป็นห้องเรียน1ห้อง ห้องประชุม1ห้องให้กับเราเลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆครับ กลับไปที่หลังก็มาเข้าห้องนี้คลิกจอยนะครับ ก็จะมาเจอกันที่นี่นะครับผม ก็หวังว่านะครับวันนี้จะได้เรื่องของการใช้งานนะฮะสร้างห้องเรียนแบบง่ายๆนะครับผม ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมตัว Microsoft Teams นะฮะวิธีสร้างห้องเรียนห้องออนไลน์ประชุมออนไลน์แบบง่ายๆนะครับผม แล้วไงเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม Supoet Srinutapong ครับ